โอ้ย ยับเลย
มุดอ่ะมุดเออนั่น
อืมเอา
เออนั่น
โอ้ย
เอาถูด้วยถูด้วย
จะต้องอยู่แกนะคะป้องกันตัว ไม่ค่ะจะ
ไปแล้วหาตะกล้องยับ
เป็นอะไรอยู่
โอ้ยมา โอ้ย
ไปแล้วยับ
เร็วกว่าลูกอีกแล้ว
ตะกล้อง
ชนชนต่ออีกเด้อไหมจ๊ะ
พลอย เร็วกว่าลูกอีกแล้วพลอย
ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ
ไปพุ่งเลย
เฮ้ยเบรกอย่ามาหาแม่นะ ไปหาตะกล้อง ตะกล้องคนนู้นก็โดนชนยับเลยนะคะไปเลยอะ มันจะได้เต็มคลิปง่ายไหมอะตะกล้องเอ้ย
เหลือห้านาทีกว่า
โอ้โหเหลือเยอะแถวว่ะ ยับ ตะกล้องเรา
นุ่นก็ตะกล้องนะคะนุ่น เหนื่อย เร็วจริงๆเลยเมษาวิ่งเร็วกว่าพี่อีกเดี๋ยวนี้นี่
น้องมีสี่ขาเอ็งมีสองขา
สี่ขากับสองขาใครวิ่งเร็วกว่ากัน
สีฟ้าอยู่แล้วแหละ
สี่ขา เดี๋ยวนะ ความซนความแสบ มีทุกระดับ
แม่อย่าอย่าให้
กะละมัง กะละมัง เราจะให้เข้าป่าหญ้าป่านี้นะคะแต่ไม่ยอมเข้าอ่ะ จะให้เมษาเข้า
มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
ไม่พลอยก็อึโชว์เลยนะคะ ดูครับไปจะไปไหมจะไปไหม ไปไหนน่ะ
ไปไหนอะเมษา
หาตะกล้องดีกว่า <laughs> หาตะกล้องดีกว่า
ถอยมา ถอยมาเร็วมา
แหม
มาเร็ว
เผลอไม่ได้
เผื่อไม่ได้ดูสิ
เมษาอย่าโยกมาลาย
ตะ
เอา
ตะกล้อง
เอา
ตะกล้องอย่าหลบทันไหมครับ
ไปเลยนั่นไม่สา
จะดู อยากจะดู ระวังช้างงาอยู่ฝั่งนู้น
เมษาวิ่งทะลุป่าเลย
เขาปล่อยออกมาจริงๆก็ไม่ห่างแม่นะคะ
แม่เดินก็วิ่งเดียวอย่างเดียวเลย
นะคะ วิ่งอยู่รอบๆแม่จริงๆ เพราะว่า อันนี้เราไม่ได้เอาโซ่ออกมาเราปล่อยให้เล่นทั้งแม่ทั้งลูก ก็มีคุมบ้างอะไรบ้าง
ถอยมานี่
เพราะว่า มันรอบๆข้างมันมีแต่ช้างงานะคะ จะได้เลิก
นั่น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 
ไป
<laughs> อย่ามา
จำได้
อย่า
อย่าดื้อหลาย
อย่า เราก็
เดี๋ยว
จะได้เลิกงามยามดีกับ
ดูท่าวิ่งเหมือนกับเพิ่งคลอดมาใหม่วิ่งเซเลยนะ
ชื่อใหม่ แล้วก็จะมีการสู่ขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวรอ รอไปดู
เดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาไปกระทงกันนะคะ
วัดก่อนนะคะ กระทงคืออะไรคะ
ไปลอยกระทง
ปอพาน้อง พาน้องไปลอยน้ำ
ไม่ใช่
<laughs> ก็คิดว่าจะพาน้องไปลอยน้ำ แม่พลอยเอาได้ทุกท่าหนังขาดแล้วนะคะ เลือดเลย เอาจนเลือดนะคะ
เนี่ยเขาก็ไม่เจ็บ
เดี๋ยวเราจะได้เอาขี้ผึ้งมาทาแผลเปิดอย่างใหญ่เลยนะ
เอฟ ซี ท่านใดสนใจตะกรุดหรือลกของน้องเมษานะคะ หรือผลิตภัณฑ์บ้านเมษาติดต่อที่แม่สานะคะ
นักเรียนเว่าบ่ถึกนะคะ
มาพอไหม พอไหม ไปเร็ว
ไปไหน
เดินออกมานี่แถมเทแล้วพอ
นะคะจะให้ดู
พอเอา
ไม่เอา
แม่แม่ แม่แม่ลูกนะคะ
ไป ปล่อยมา
แดงแดง
ปล่อยยัง
มันไปทางนู้นไม่ได้สิบล้อมา เออ
ไม่หายไม่หาย
แม่หายวิ่ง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 แม่หายแม่ เอาไปเลยตากล้องชิว เอาแล้วครับ ปิ้วตากล้องโดนแล้วครับ
โอ้ เปื้อนเลย
ตากล้องมอมก่อนไปโรงเรียน ไปไหน เอามานี่
เมษากินดินนั่นน่ะ
ปล่อยความสนุกของเขานะคะไอโอ้แม่หาย
นั่นน่ะนะ
โอ้ โอ้ กลัวแต่แม่หาย
เดี๋ยววิ่งมาทางนี้นะ
ดู ดูกลางหูที่รี่เลยนะคะ
โอ้ย ลดหุ่นก่อนไปโรงเรียน
เป็น ลดหุ่นก่อนไปเลย นะคะ ถ้าออกมาอย่างนี้เป็นเด็กที่ห่วงแม่มาก เดี๋ยวเรา จะลอง
ไม่ต้องมา
คลิปต่อไปเราจะเอากระมังใส่น้ำไว้ จะดูว่าเขาจะเล่นไหม เพราะออกมาข้างนอกนี่ไม่เคยเล่นน้ำในกระมังสักที เพราะว่าจะเอาไปไว้ในในคอกก็ไม่ได้นะคะ ถ้าเอาไว้ในคอกเมษาจะเล่นตลอดเวลา
ทำไงทีนี้
ฮะ
แม่ไม่ขุดบ่อเลย
จะทำบ่อ
บ่อก็เทปูนแล้วเขา
มันจะว่าจะทำบ่อสปาให้เขา ยังหาที่ไม่ได้ ว่าจะทำข้างหน้าก็ไม่ได้ เพราะว่าวิ่งขนาดนี้อยู่ข้างหน้าไม่ได้อะ ต้องหาข้างหลังนี่แหละค่ะ ต้องสละ
ที่วางว่า
แปลงหญ้าไหม เพราะว่าหญ้าเขาก็กำลังงามเลยนะคะ ได้ฝนใส่ปุ๋ย
ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดสนใจแต่เออสนสนใจ
ไม่อยู่แค่นั้นไง
ฮะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ตากล้องไปละ ตากล้องมง ตากล้องเชมงเนี่ยค่ะ
ไม่ไปแล้วนั่นเมษาไม่ไปแล้วนั่น
มาดู
มา
ปะ
มาอย่าไปไหน
ไปเขาครบ
ถอยมา เดี๋ยวมาถอยมา ถอยมาเร็ว
ไม่ไปแล้วนั่นเมษา
<laughs> ดูท่าวิ่งหน้าตีดักมากเลย
มาแล้วมา มา มา
ถอยมา
หญ้าเกิดบนหัวแม่พลอย
ถอยมาเร็ว ถอยมา ถอยมาเร็วมา เฮ้ยรถ
รถพ่อ
มันไม่ใช่ต้นไม้ถอยมา ถอยมา มาเอ๊ยยืนขวางทางเขาอีกมา
มา
โดนดันนี่น่ะ
เข้า
มาน่ะไม่ให้เข้าอีกเอา
ไปเข้าไปลูก พอแล้วเดี๋ยวแม่พาออกไปใหม่ตอนเย็น
ฉลาดเด็กเชื่อขาดอีกแล้ว สมองที่หนึ่งเลย
ก็ เข้า คอกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ ทำการ เอาออกมาอีกครั้ง เราจะมาให้ดู โดนพ่อด่าแน่เลย ไอ้สุดแสบ นะคะ
ดีแล้วไม่ดึงดอกไม้ไป ดอกไม้หลุด
ถูสักเป็นรอยเลย
สงสัย จะออกตัวนี้
ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
เอ๊ะ
ฮะ
ก็ไอตรงนั้นขาดมีหามันติดตอนเข้า
ฮะ
มีหามันติด
เอา
ตอนเข้า
เอา มี มีพังอีกรอบ เอา เอา ลูก มันใช่ไหมลูก
รุด รุด
รุดแล้วนะมันไม่แน่